สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำอินวอล์กอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเรามานะ ตาเห็นอยู่นะ นี่ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่อันนี้ เราจะตัดธงชาติไทยอเมริกา ธงชาติไทย อเมริกา ไม่เอาเราจะตัดเป็นเส้นๆนะคะ ตัดเป็นเส้นเป็นเส้น เราทำยังไงกันสิได้เป็นลูกแค่ การแต่งตัวผมนั้นมันโคตรเฉยผมอยากเป็นผมอยากเป็นลูกเคย ได้ยินมาว่าผมอยากเป็นลูกเคย ผมต้อง ทุกคนไปดูที่ช่องเราได้นะ ช่อง YouTube เราชื่ออะไรนี่แหละมันเป็นภาษาอังกฤษ นะ ไม่ต้องตัดเป็นเส้นหรอกตัดเป็นแบบนี้แหละ เล็กเวอร์ ตัดตรงนี้ เราจะตัดเป็นรูปหัวใจ เสียดายเอ้ยไม่เอา เสียดายไม่เป็นไร รูปหัวใจ ทุกคนทุกคนชอบ ใครมากที่สุดในโรงเรียน เราไม่มีใครเลยอ่ะไม่มีใครชอบเราเลย น่ารักค่ะทุกคน เอา น่ารักค่ะสีสวยไหม ทุกคนดู ไม่เห็นอ่ะ นี่ไง มาคู่กับอเมริกัน อเมริกัน อเมริกา อเมริกา ทุกคนชอบคนดังคนไหนแล้วชอบพี่ไป แล้วก็ แก๊งไฮเอ็น แล้วก็อะไรอีกวะ พี่คิมไลท์พี่ยาดา พี่ดาวทุกคนรู้จักพี่ดาวไหมพี่ดาววีคิสมายอ่ะ พี่ดาววีคิสมาย พี่แป้งซีบิง ชอบดูมากแล้วก็ แล้วก็อะไรอีกวะ ที่เราชอบดู Easy Boy Easy Boy มีเจ็ดยูทูบเบอร์ที่เราชอบ ทุกคน ทุกคนว่าเราแต่งตัวสวยปะ อัมจะหล่อนะ อัมจะหล่อ อัมจะหล่อดามีกูคงเลยจ้ะ เป็นไงแต่งตัวสวยปะเอวลอยด้วยค่ะ อีเกเฟ่ อีเต้น่ะ ตังจ้าปะตังเจสี ไลตังตัง ลาคำแพงเงินในมั้ง เราขอเต้นแบบไม่มีเพลงก็แล้วกันนะครับ ไอ้ใช่ ประมาณนี้ได้ปะ เอานี้ออกไป ช่วยได้ไหม เรา เราเป็นเจ้าหญิง ชุดนี้พอได้ไหมอ่ะ เราเป็นผู้หญิงนะเราเป็นเจ้าหญิง กระโปรงยาวมากทุกคนดู กระโปรงยาว มันจะเป็นอันนี้ลุคที่หนึ่ง ลุคที่หนึ่งจะเป็นจับกระโปรงสองข้างแบบนี้ ลุคที่สอง จะเป็นลุคแบบนี้ เหมือนลำมโนรา ต่อไป จะยกไม่สูงมาก อันที่สี่ มันจะเห็นกกนไหม แก ไม่เห็นหรอ ทุกคนไม่เห็นจริงเหรอ อุ้ยพุง พุงใหญ่ เนี่ย ลุคสตาร์เป็นไง กางงูกะ ต้องต้องต้องโบกันตานะเนมาเรโมยะอะอะ ยะอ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 ะ กางมูกะ ต้องต้องต้อง bukan tanah sundun maramu ya ah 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 ya ah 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 jangan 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 บ๊ายบาย.